สวัสดีค่ะ นี่คือรายการฟันดวงกับควีนดาบของช่อง PASSIONFRUIT นะคะ และคุณกำลังอยู่กับเดือนธันวาคมในราศีเมถุนนั่นเองค่ะอ่ะมาราศีเมถุนมิถุนนะคะ ชาวใดๆต่างๆ นานาเนี่ยอยากจะบอกว่าภาพรวมของคุณนะคะ มันเป็นจุดที่คุณต้อง fighter ต่อนะคะ คุณต้องบู๊ต้องลุยต้องฝ่าฟันนะคะลุยอย่างเต็มที่เลย ซึ่งแพรให้เป็นว่ามันจะเป็นเหมือนช่วง period ของคุณหรือมันเป็นช่วงเขาเรียกว่าไงมันเป็นช่วงที่ดีของคุณค่ะขึ้นละกัน ถ้ากรณีแรกเนี่ยคุณเนี่ยลุยมาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมาตั้งแต่ในช่วงของกรกฎาสิงหากันยาอ่ะแล้วก็ต่อมาเป็น3เดือนสุดท้ายคือตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ มันจะเป็นช่วงที่ดีของคุณ หลายๆอย่างของคุณเนี่ยมันจะ confirm นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานเงินโอกาส คือมันอาจจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ สมมุติข่าวดีที่คุณกำลังรอคอยเฮ้ยคุณได้รับอนุมัติและแถมได้เจออะไรที่ดีกว่า ได้ข้อเสนอที่โอเคกว่า มันเป็นทางผ่านที่ดีนะคะ การได้เงินได้ budget หรือแค่คำชมเชยอ่ะมันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ confirm ว่าเฮ้ย ฉันมาถูกทางแล้วนะเฮ้ยฉันโอเคแล้วนะเนี่ยไอสิ่งนี้แหละมันจะไปต่อนะคะ ในนี้ได้กับทุกๆเรื่องของสำหรับคนราศีมิถุนในเดือนธันวาคมเลย แต่คราวนี้จะยังได้ผู้ใหญ่ที่เป็นคนเก่งฉลาดนะคะ หรือเขามากประสบการณ์มาให้ความช่วยเหลือกับคุณ หรือคุณมีโอกาสที่คุณเนี่ยจะเอาตัวเองไปเจอสังคมอะไรที่มันเหนือกว่ามากขึ้น เก่งขึ้นกว่าคุณเนี่ยก็เอาเป็นว่าเนี่ยคือช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้สำหรับคนราศีมิถุนแล้วนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่หัวข้อการงานค่ะ สำหรับเรื่องงานนะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่คนที่มีงานทำคนทำงานประจำอยู่นะคะราชการเอกชนและวิสาหกิจนะคะ และทั่วไปเลยเนาะในนี้มีเกณฑ์ได้โบนัส ได้การขยับขยายเติบโตนะคะ หรือใครที่กำลังดูลุ้นในเรื่องของการเขาเรียกว่าไงอะแข่งในเรื่องของโปรเจกต์อะไรเงี้ยก็จะผ่านนะคะ ผ่านไปได้ด้วยดีทีมเวิร์กอะไรต่างๆถือว่าค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็มันอาจจะมีหลายๆคนละกันนะคะ ปรับไปสู่ในเรื่องของเขาเรียกว่าไงอะ ระบบใหม่แผนการใหม่ process ใหม่นะคะ มีเกณฑ์เดินทางไกล มีเกณฑ์ในเรื่องของการที่แบบโยกย้ายไปอยู่สาขาแม่ ไปเดินสาขาลูกอะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ เป็นเรื่องที่ดีละกัน คราวนี้เนี่ยใครที่รู้สึกว่า กำลังรอทุนของที่ทำงานที่ทำงานจะส่งไปเรียนต่อในคอร์สสร้างคอร์สเสริมอะไร มีเกณฑ์ได้ไปนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีต่างๆ จากผู้ใหญ่หรือว่าข่าวอะไรที่คุณได้ยินมาก่อนนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับคนราศีเมถุนได้ด้วยเหมือนกันนะคะโอ้ยก็เป็นเรื่องที่ดีละกันซึ่งแพรรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบนี้บ่อยๆละกันเนาะแต่ว่าโฟกัสเหมือนเดิมนะ คุณทำอะไรก่อนหน้านั้นย้อนหลังไปสัก4เดือนจะมีผลกับตัวคุณนั่นเองนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าเอ้ยทำไมฉันไม่ดีล่ะฉันเกิดราศีมิถุนนะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ก่อนหน้านั้นทำอะไรก็ตามนั้นเลยนะคะอ่ะแล้วก็ส่วนของคนที่ ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ SME ค้าขาย Freelance Entrepreneur Startup นะคะแพรให้เป็นว่าในที่นี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการโละสินค้าในสต็อกนะคะการที่ต้องทิ้งเครื่องจักรเก่าๆที่พังแล้วไม่ใช้หรือมันมีเกณฑ์ปรับอะไรต่างๆโครงสร้างของภายในทีมงานบริษัทเครื่องใช้ได้หมดเลยนะคะคราวนี้มีอีกโอกาสหนึ่งในนี้แพรให้เป็นสำหรับใครที่กำลังจะดูในเรื่องของลงทุน IT เทคโนโลยีหรือมันเป็นในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะใช้คนน้อยลงแต่ลงทุนในเรื่องของเครื่องจักรต่างๆได้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับบางบริษัท ในนี้พูดตามตรงอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเอาคนออกได้ด้วยนะคะเช่นมันเป็นการปรับตัวหรือตัวคนที่มาทำงานเนี่ยเขารู้สึกไม่มั่นคงในเรื่องของการเงินไม่ได้หมายถึงบริษัทคุณไม่ดีนะแต่หมายความว่าเขารู้สึกไม่มั่นใจแล้วก็เฮ้ยอยู่ดีก็ออกไปจากคุณเหล็กเนี่ยเพราะเขากลัวการเป็นปิดเมืองหรือปิดปัญหาโควิดต่างๆที่นโยบายต่างๆมันไม่มั่นคงไม่แน่นอนนั่นเองนะคะเลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะมีปัญหารอบด้านสักนิดนึงคือเหนื่อยหน่อยนะคะสำหรับคนราศีมิถุนที่ทำงานส่วนตัวคราวนี้แพรให้อีกอย่างหนึ่งจะยังได้ผู้ใหญ่เก่าๆ คนให้ความช่วยเหลือหรือ partner คู่ค้าต่างๆเนี่ยกลับมายังดีอยู่นะคะ ก็คืออาจจะลองไปติดต่อลูกค้าเก่าไปเสนอ offer budget ต่างๆให้หรือคุณอาจจะแค่ไปสวัสดีปีใหม่อะค่ะแล้วทำของฝากแล้วก็แบบ ทำให้ได้กลับมานั่งคุยกันต่อนั่นเองนะคะก็เอาเป็นว่า ใจเย็นๆสำหรับคนราศีเมถุนแล้วก็อย่าใจร้อนเพราะอะไรหลายๆอย่างต่อให้ลงเงินอย่างดีเลยแต่ถ้ามันไม่ใช่เวลาก็คือไม่ใช่เราต้องถึงเวลาแล้วที่ต้องกลับมาแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุจริงๆนะคะ สำหรับในส่วนของคนที่ตกงานอยู่คนที่กำลังหางานทำนะคะเกณฑ์การได้งานที่เงินค่อนข้างจะเยอะหรือมากกว่าที่ประจำเนี่ยมีสูงนะคะคนที่ตกงานแล้วเนี่ยแพ้ให้เป็นว่า1มีเกณฑ์ได้งานเงินที่ถูกใจแต่สังคมอาจจะน่าเบื่อหรือมันเป็นการที่ห่างๆอาจจะเข้าไปแล้วเจอในบริษัทที่เขา work from home อยู่ก็ได้นะคะหรือคุณอาจจะได้งานที่มันอยู่ต่างกะอย่างเช่นคุณไปเข้ากะกลางคืนแล้วต้องแบบคอยรันลูกค้าต่างประเทศอะไรเงี้ยได้ด้วยนะคะมีแนะนำนิดนึงใครที่รู้สึกว่ายังด้อยหรือกำลังจะไปเรียนเสริมในเรื่องของภาษาพอดีเนี่ยไปเรียนให้เต็มที่เลยนะคะเพราะคุณมีโอกาสไม่ว่าจะภาษาที่3หรือที่4หรือที่2ก็ตามแต่นะคะในนี้อยากเรียนทักษะเสริมเพิ่มเติมอะไรอย่าลืมในด้านของภาษาถ้าคุณคิดจะพัฒนาเพราะมันทำให้คุณมีโอกาสได้อะไรที่ดีกว่านั่นเองนะคะแล้วก็ต่อมาแพรให้เป็นว่า หลายๆคนมีโอกาสจะกลับไปทำงานที่บ้านสูงรับช่วงต่อในเรื่องของกิจการ จะเป็นกงสีอะไรเงี้ยได้ด้วยนะคะแล้วก็เกณฑ์การสอบอะไรใดๆอาจจะมีต่างสนามหรือมันมีเกณฑ์ที่เข้ารอบต่อไปนะคะสิ่งที่แพรจะแนะนำขอลุคสุภาพอ่อนโยนนะคะมีคุมโทนนิดนึงแล้วก็ในเรื่องของน้ำหอมกลิ่นต่างๆเนี่ยก็จะลองปรับให้มันดูเข้ากับ character หน่อยที่ไม่ฉุนหรือว่าแบบสเปรย์2สเปรย์ให้รู้สึกว่ามันโอเคไม่ใช่แบบโหอัดไปกะค่า HR เลยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะเป็นว่าดูในเรื่องของลุค character ความสะอาดดูเนี้ยบดูสุภาพนิดนึงนะคะแล้วก็อย่าลืมเพิ่มกลิ่นหอมค่ะน่าจะช่วยในเรื่องของการทำให้เป็นเสน่ห์และเป็นที่จดจำเนี่ยดีต่อการสัมภาษณ์งานนั่นเองค่ะ สำหรับในส่วนของเรื่องการเงินของคนราศีมิถุนนะคะแพรให้เป็นว่ามีโอกาสได้เงินก้อนเงินตกเบิกนะคะเงินมรดกได้ด้วยหรือใครกำลังรอการแบ่งทรัพย์สินการค้าขายบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราได้เงินก็จะเป็นในเวอร์ชั่นแบบนั้นนะคะแต่แนะนำว่าได้แล้วควรจะรีบแบ่งเก็บหรือคนราศีมิถุนที่กำลังจะดูเก็บเงินก้อนนะคะแนะนำว่าทุกๆครั้งเมื่อเงินเดือนออก กั้นใจจ่ายไปเลยค่ะจะ 5,000 3,000 หรือ 1,000 เดียวเนี่ยเก็บไปเถอะนะคะเพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยคุณจะได้ไม่ต้องเสียเงินแล้วก็สุดท้ายก็มาอ้างว่าเราไม่มีเงินเก็บเราไม่มีรายได้ดังนั้นตอนนี้เมื่อเงินเดือนออกก็เก็บเงินไปก่อนเข้ากระเป๋าไปเลยนะคะเกณฑ์การได้โชคลาภจริงๆยังไม่สุดนะแต่มันจะเป็นเหมือนการที่ ตกลงข้อติดต่อข้อเสนอการดีลเก่าๆการรออนุมัติอะไรเงี้ยมากกว่าแล้วก็ การเงินที่บอกให้เก็บเงินนะคะเพราะมันมีแนวโน้มที่เหมือนกับรายจ่ายจีเป็นเงาเลยนะคะจอเป็นเหมือนกับคุณทำอะไรผิดมาแบบนั้นเลยเหมือนแบบเข้าปุ๊บดูดผ่านบัตรดูดผ่านแอปปั๊บแบบนั้นเลยนะคะคนราศีมิถุนเกณฑ์การใช้เงินไม่เหลือเก็บนั่นเองก็เตือนกันตรงๆว่าให้เก็บก่อนแล้วก็ถ้าจะดูซื้ออะไรชิ้นใหญ่ต้องเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรือว่าเอาง่ายๆดูระยะการผ่อนที่สำคัญ เตือนเหมือนกันนะคะช่วงต้นเดือนของปี 65 เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องต้นปีดีกว่าอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ล็อกดาวน์ปิดเมืองบางพื้นที่ตามนโยบายอีกนะคะดังนั้นจะผ่อนจะใช้จ่ายใดๆแพรแนะนำว่าดูเรื่อง cash flow หรือว่าเงินที่มันหมุนกระแสตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะถ้าเกณฑ์การเดินทางยังมีค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรน่าห่วงค่ะ สำหรับในส่วนของเรื่องสุขภาพของคนราศีมิถุนนะคะ แพรให้เป็นว่าหนึ่งสาวๆหรือใครที่มีครอบครัวนะคะตั้งใจจะดูมีบุตรมีน้องเนี่ยจริงๆแพรว่ามีได้นะคะแต่แนะนำว่าควรจะไปปรึกษาแพทย์เพราะในนี้ระวังในเรื่องของมดลูกบางหรือว่าเขาเรียกว่าไงปัญหาอะไรหลายๆอย่างถ้าคิดจะดูพึ่งพาทางวิทย์ไปเลยนะคะจะไปทำกีฟจะไปพึ่งพาทางวิทยาศาสตร์ใดๆเนี่ยลุยได้เลยค่ะยังพอมีโอกาสติดอยู่นะคะคราวนี้คนราศีมิถุนจริงๆอ่ะช่วงนี้ระวังเกี่ยวกับอาการบ้านหมุนระบบทางเดินหายใจหรือว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ อาการที่หน้ามืดเป็นลมง่ายนะคะเพราะในนี้อาจจะสะท้อนในเรื่องของหัวใจเกี่ยวกับระบบเลือดหลอดหรือว่าในห้องหัวใจอะไรบางอย่างไม่ได้หมายถึงห้องหัวใจที่โสดนะแต่หมายถึงแบบว่ามันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ระบบไหลเวียนเลือดไม่ดีหัวใจไม่ดีเนี่ยแล้วทำให้คุณบ้านหมุนง่ายหรือว่าเป็นลมอะไรได้ง่ายหรือเผลอๆบางทีอ่ะมันอาจจะเป็นในเรื่องของช่วงเปลี่ยนวัยแล้วก็ในเรื่องของกระดูกชั้นในของหูที่ทำให้คุณบ้านหมุนได้ง่ายตรงนี้ก็ไปปรับในเรื่องของพฤติกรรมการกินการนอนการใช้ชีวิตบางอย่างได้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเสริมศัลยกรรมใดๆแพรรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้ชะลอเงินไปก่อนนะคะสาวๆนะเพราะนี่นี้จริงๆทำได้แต่ดูแล้วมันหมดเยอะหรือไปไปมามาทางเกาหลีกักตัวอย่างเงี้ยทำให้คุณไม่ได้ไปแล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรใดๆเพิ่มก็แนะนำว่าเกณฑ์การศัลยกรรมใดๆพักไปก่อนจะดีกว่าหรือศึกษาให้ดีดูรีวิวด้านแย่ด้านลบต่างๆเผื่อไว้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญ แพรว่าสุขภาพของคุณถ้าสาวๆที่ศัลยกรรมอ่ะมันสอดคล้องกับเรื่องเงินนิดนึงนะก็เตือนกันตรงๆเลยแล้วก็อีกนิดนึงนะคะระวังการเครียดสะสมนอนไม่หลับหรือการที่ระบบเผาผลาญไม่ย่อยดังนั้นถ้าคุณจะดูปรับมื้ออาหารเพิ่มโปรตีนเพิ่มผักลดของมันของทอดแล้วก็ไม่กินดึกไม่กินคาเฟอีนก่อนนอนอะไรเงี้ยอาจจะช่วยได้ดังนั้นปรับเท่าที่จะได้นะคะเพราะมันจะดีกับสุขภาพระยะยาวของตัวคุณนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับเรื่องของความรักของคนราศีมิถุนนะคะเย้คนที่มีแฟนแต่งงานแล้วมีคู่นะคะแพรขอหัวใจสีเขียวนะคะอย่าลืมแท็กแชร์คลิปนี้นะคะส่งไปให้คนราศีมิถุนคนรักคนใกล้ตัวคุณได้อ่านฟังไปด้วยกันนั่นเองค่ะ คนที่มีแฟนแต่งงานแล้วนะคะแพรให้เป็นว่าในที่นี้เนี่ย ช่วงนี้คุณหรือแฟนเนี่ยจะดุจะเคี่ยวเป็นพิเศษนะดังนั้นถ้าคุณจะเน้นแบบไปหยิกยอกไปอะไรในโซเชียลหรือรู้สึกว่าเฮ้ย จะแบบอารมณ์พ่อบ้านใจกล้าอะไรอย่างเงี้ยระวังอาจจะทะเลาะหรือเป็นปัญหาระยะยาวนะคะมีเกณฑ์ที่ช่วงนี้เนี่ยคุณหรือแฟนจะงอนกันได้ง่ายหรือมีปัญหาทางด้านความคิดความเข้าใจการสื่อสารนั่นเองค่ะแล้วก็ในนี้นะคะอาจจะเป็นสภาวะเครียดแบบอื่นโดยเฉพาะผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บป่วยนะคะหรือความสัมพันธ์ในเรื่องของมือที่3ที่มาจากความคิดของคนในครอบครัวความเห็นจากญาติที่มันเยอะจนเกินไปทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาได้โดยตรงนี้ต้องไประวังนะคะ อย่างต่อมาเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวมีเกณฑ์การที่จะวางแผนการบริหารเรื่องเงินการมีน้องสามารถมีและทำได้นะคะแต่แพรให้เป็นว่าคนราศีเมถุนนะมิถุนนะคะอย่าคิดเยอะอย่าคิดแทนหรือช่วงนี้ถ้าพูดตามตรงอ่ะคุณปากไม่ค่อยดีนะระวังคำพูดการเจรจาอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันทะเลาะกันง่ายๆหรือคุณพูดนิดเดียวเดี๋ยวอ่ะพูดตรงๆไปกวนทีนเขาละกันนะคะเลยทำให้มันทะเลาะแล้วก็รู้สึกว่ามีปัญหาคนกับคนรอบข้างได้ง่ายละกันอ่ะอีกนิดนึงนะคะกับลูกกับอะไรเนี่ยใครที่มีบุตรมีน้องแล้วนะคะ คุณอาจจะ มันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่แพรคิดว่าคุณอาจจะเปลี่ยนในมุมครอบครัวของคุณได้สมมุติบ้านคุณน่ะเป็นแบบเป็นเชิง stereotype หรือว่าเป็นในเรื่องของหัวเก่าโบราณเนี่ยแต่คุณกับแฟนคือพ่อแม่สมัยใหม่คุณอาจจะต้องเลือกในมุมของคุณนะที่จะให้ลูกคุณเนี่ยส่งเสริมกับคอมพิวเตอร์ไปเลยไปเรียนรู้การเขียน coding หรือลูกคุณจะโฟกัสเกมอย่างเงี้ยหรือลูกคุณอยากลองไลฟ์ขายของออนไลน์ทำได้ทำไปเลยนะคะเอาเป็นว่าปรับตามลูกที่คุณรู้สึกว่าอยากจะให้เขามีตัวเลือกในชีวิตมากกว่าจะให้เป็นเชิงเก่าแก่โบราณอะไรอย่างเงี้ยมันอาจทำให้ถูกปิดกั้นหรือไม่ได้รับความเข้าใจและเกิดเป็นการเก็บกดหรือในสภาวะเด็กบางคนอาจเป็นซึมเศร้าจากพฤติกรรมของทางบ้านได้เลยนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดขอหัวใจสีเหลืองนะคะก็โสดคลิปนี้เนี่ย มีเกณฑ์ในเรื่องของด้านดีๆคนโสดมีคนคุยเนี่ยถือว่าเป็นสถานะเดียวกันนะคะคนโสดแนะนำจริงๆแพรแนะนำว่าเจอจากชีวิตจริงดีกว่าค่ะไม่นับออนไลน์นะคะเป็นไปได้ว่า1คุณเจอจากกิจกรรมสังคมคุณอาจจะไปกิจกรรมกับเพื่อนไป rooftop อะไรอย่างเงี้ยแล้วไปเจออะไรที่ดีได้ด้วยนะคะรวมถึงคุณอาจจะเป็นในกรณีที่แพรมองว่าเพื่อนของเพื่อนแนะนำสมมุติเอ้ยเพื่อนทักมาว่าเฮ้ยปีนี้แกยังโสดอยู่หรอเดี๋ยวเราแนะนำให้นะก็อาจจะมีคนแนะนำให้เหมือนกันนะคะไปทำความรู้จักไปกินข้าวหรือว่ามันเจอจากโอกาสกิจกรรมไปพักผ่อนไป meeting อะไรอย่างงี้ได้ด้วยนะคะจริงๆเกณฑ์การจากการเดินทางไกลถ้าจะไปเรียนต่อไปต่างประเทศมีอยู่แล้วนะคะก็สามารถทำได้แล้วก็ถ้าจะให้เป็นพบรักในที่ทำงานแพรรู้สึกว่ายังไม่ work นะดังนั้นใครเข้ามาอย่าใจร้อนอย่าเพิ่งมั่นใจมั่นหน้าโชว์พาวขนาดนั้นนะคะใจเย็นๆใช้เวลาในการเลือกนะแล้วก็ คนที่มีคนคุยแพรว่าคุณอาจจะเริ่มคาดหวัง ดังนั้นลองดูนะคะว่า ในช่วงเวลาปีใหม่เนี้ยคุณลองพาเขาไปเขาดาวเลย หรือช่วงเวลาคริสต์มาสเนี่ยลองพาไปเดทแต่จริงๆแพรรู้สึกว่าปีใหม่อ่ะเป็นช่วงเวลาที่จะวัดใจว่าเขาอยู่กับคุณหรือเปล่า หรือเขาอยู่กับแฟน หรือเขาใช้เวลานั้นให้ความสำคัญกับใครนั่นเองนะคะ ดังนั้นคนราศีมิถุนเนี่ยดูใจกันไปก่อน อย่าเพิ่งโฟกัสหรือว่าเร่งรีบกดดันกับตัวเองจนเกินไปนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยความตรงความพูดไม่คิดของคุณน่ะอาจสร้างปัญหาทำให้เขาหายไปจากคุณได้ก็เป็นว่าระวังด้านคำพูดตลอดเดือนธันวานี้เลยค่ะและนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของคนราศีมิถุนในเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ ถ้าชอบถ้าใช่ยังไงส่งให้คนใกล้ตัวที่ราศีมิถุนเนี่ยไปฟังด้วยกันได้นะคะ